นี้เราก็จะมา เล่นเกม GTA San Andreas นะ ไม่ใช่ mod pack นะ แต่ผมจะบอกว่า ถ้าคุณลง mod skin คุณสามารถเรียก Big Smoke Rider Sweep มาได้ครับ แล้วก็ ปกติทุกคนจะไม่รู้ว่าเราจะสามารถไอเนี่ยได้ เราจะไม่สามารถเรียก Big Smoke Rider Sweep ได้ครับ มันจะมาได้แค่ mission ใช่ไหม ถ้าคุณเสก skin นะครับหน้าที่22มาแล้วคุณก็ กดไอ้นี่นะครับ แล้วก็แบบว่าทำไมเมื่อเช้าไม่ลงถามนะครับ ก็ผมไปเล่นน้ำไง เล่นน้ำจน
เองยังย้อมไม่หมดเลย
เล่นน้ำจนตัวเหี่ยวเลยผมอะ แต่ไม่ได้เหี่ยวแค่มือครับ มาเล่นกันเลยครับมันจะเป็นยังไงไปดู ส่วนนี้มันก็เป็นไม่ใช่หมดแหละแต่แค่ลงสกิน แก๊งม่วงไม่ได้ลงนะครับ ตุ่ม ตุ่ม ไม่ใช่ mod pack แต่ใดเลยนะครับ ไอคลิปเล่น mod pack ก็ไอ้นี่แหละ เล่นมาหลายรอบแล้ว mod pack เดี๋ยวจะมาเล่น เราไปดู เราดูในแผนที่ครับเนี่ยมันจะมีแก๊งเขียวตรงนี้นะครับ ตรงนี้สีเกมเลยครับ โอ๊ย เราจะมายึดแก๊งนะครับกับบิ๊กสโมกนะครับเราจะมาดูกันว่าถ้าผมมาบิ๊กสโมก ปกติบิ๊กสโมกมันเป็นจอมหักหลังอยู่แล้วล่ะ เราจะพาบิ๊กสโมกไปทำ mission กันนะครับเดี๋ยวผมเสกรถมอเตอร์คอร์สออกมาก่อน บิ๊กสโมกมันชอบรถมอเตอร์คอร์สสีเหลือง โอ้ เมื่อคืนมันรู้สึกเป็นอะไรก็ไม่รู้แบบว่ามันอยู่ดีๆจะร้อน บางที ถามว่าคนว่าอะไรเล่นน้ำแต่เช้าผมเนี่ยครับ แม่ไปพูดอย่างนั้นเสียหายหมด นี่ครับแล้วก็ M4 มันเล็งเหมือน GTA V ไหม ไม่ค่อยเหมือนหรอก มาเราจะพาพี่สโมกไปยึดแก๊งนะครับเพราะพี่สโมกมันถือปืน ลูซี่ปืนกระแต ไปพี่สโมกไปอ้วน อันนี้ซีเจ ตอนนี้ซีเจเปลี่ยนแก๊งมาอยู่แก๊งเขียวแล้วครับตั้งแต่ลง mod pack ของแดงม่วงไป แต่ว่ามึงลงคลิปตอนไหนก็ ลบคลิปไปแล้วล่ะอย่างคลิปแรกที่มันทำคลิปเสร็จ โอ้ยโอ้ย เฮ้ย นี่ครับแก๊งม่วงแก๊งม่วง
Stay at home.
ไอ้บิ๊กโม เราจะมาจัดการ พวกประโกบ ไอ้ มันยิงมันดิ นี่ครับโกงโกงโกงไอ้พวกประหลาด จะมายึดพื้นที่เหมือน End of the Line
Warm it up, CJ. Warm it up, Kane.
ร้อนนะ ร้อนร้อน
เดี๋ยวแม่พัดลมไปเปิดให้
เราเล่น mod pack เยอะไม่ค่อยได้กลับมาเล่น GTA San Andreas ผมขอเปลี่ยนเป็น MP5
Hey, come on, man. I thought we was bang.
พวกนี้กะ เอาเป็นสมองหาย เอามันติดบั๊ก
I don't give a fuck.
มันนี่สมองมาแล้วมันก็สนุก
Method
acting doesn't come until a
Method acting doesn't come in two or three.
Look out!
MIB ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยอยากจะทำเท่าไหร่
Oh, I love to swing.
Hey, you can swing on this thing.
คลิปต่อไปจะทำ MIB แล้ว CJ MIB มาอยู่ในลอสซานตอส
3.9.
ผมอยากรู้ถ้าให้บิสโมกมันยิงแล้วไอ้พวกตำรวจแล้วผมขับให้มันจะเป็นยังไงอยากรู้
White milk chocolate. And the other
เอาเราเอาอันนี้ออก
deep dark chocolate. That too. Put it in your mouth.
นี่ดีหนักรถ
Pick up a zebra bar and let the chocolate melt.
จริงไงจริงนะ
I'm PM. Take in through the AM and PM. Go B, go B.
สโมกยิงมัน เอ้ยสโมกเก่งว่ะมันก็แป๊บนึง เอาขอลองอย่างนี้ ไงอ่ะโอ้โหเงารถหนึ่งกาก แหลก อีกด้วย สวยไงก็ไม่รู้นะ เกมมาครับมันเข้าแมปไม่ได้
Mom, I'm sorry.
ไม่เป็นไร เตะการขับรถที่อย่างดี เนี่ยเสียไม่เป็นไรเลย
CJ!
คันหูว่ะ กดแมปทำไมบ้างนะครับ มันคันหู ผมรู้แล้วถ้าผมขับรถหนีตำรวจด้วยแล้วเปิดประทุน
Damn fool.
เราจะมาขับรถ ผมอยากรู้ถ้าเราขับรถหนีรถเปิดประทุนหนี ตำรวจแล้วเราให้ไรเดอร์มันยิงสโมกกลับบ้านไปเลยหนักรถจริงๆยิงก็ไม่ค่อยแม่น ผมขอให้สโมกมันยิงปืนแม่นได้ไหม ภารกิจวางไซอัปเดตแท็กมันยิงไม่โดนสักตัวหนึ่งเลย มันหนังคนละม้วนเลย ผมอยากรู้ไอ้ตัวจริงมันจะยิงดีขนาดไหน ยังไม่เคยเห็นมันเลย ต้องไปพิมพ์ดูอ่ะมันถึงว่าช่องบิสโมกมันมีไหมภารกิจวางไซอัปเดตแท็ก หนีไรเดอร์มันก็พอได้อยู่อะ ไอ้ตรงนี้มันก็ยิงแม่นนิดนึง ยิงมันไรเดอร์ มันเป็นการขับรถดีครับ รถกระติกในชีวิตจริงมันไม่ได้ใช้ของบ้าแฟนหรอกมันใช้ของบ้ากู ไม่เป็นไรรถอมตะ กำลังมันอยู่เลยมันกล้าให้กูยึดอะไรนั่นหนา ผมว่าแก๊งเขียวมันเป็นอะไรที่ไม่โดนยึด มีพวกในเวรไหนครับ กำลังหนีตำรวจสบายใจเฉิบส่วนอะไรไหนพวกเนี้ย
Too high, even for me.
ยิงมันดิสโมก หนีต่อดีครับ ครั้งหน้าจะมี mod skin แก๊งม่วงก็ได้ ต้องรอดู เอ้า มันไม่สนุก3 ดาวเลยอะ
Oh, Jack? We killed his old ass. This is new Jack Swing. CSR
With the good voice and some music, you can sell anything. I really want to sing in that Celebrate with Cake commercial. It's always time to celebrate in my life.
1,500ว่ะ สเต็ปการขับรถเป็นอย่างดี สเต็ปการขับรถของผมวันนี้ครับ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย